มีตัวไหม ตามมาดูเพื่อนๆหาด้วงสาคู นะ เนี่ย
กวางกวาง
เราเราฟังฟัง โอ้เต็มเลยพี่น้องมามาลุ้นกัน อ้าวพี่น้อง ฟังดูนะครับฟังเสียงมัน ได้ยินไหมครับ อ่ะเดี๋ยวให้น้องมันเจาะดู น่าจะหลายตัวพี่น้อง นั่นไงครับ
รูเจอรูแล้วเจอรู
เจาะลงไปอีกเจาะลงไปอีก
นั่น อ่าเจอรูเจอรู
เจอไหม อ่ารูมันครับพี่น้อง นี่รูมัน
ควันดูตรงควันดู
ฟังจากเสียงน่าจะประมาณ แปดสิบถึงร้อยตัว
แปดสิบตัว
วางจากเสียง
เนี่ยพี่น้อง
ว่าใจล็อกไปนะนี่พี่เอามาแต่ในนี้
ไอ้นี่ลูกมันครับตัวเล็กๆนี่ครับลูกมัน
มาแต่ในนี้พี่นี่ลูกมันอยู่เต็มเลย
นี่คือลูกมันไม่ใช่หนอนนะครับ
นี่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 ดูแล้วครับพี่น้องครับ
นี่ครับ แม่มันครับ
เอาไปเลี้ยงของแม่
มานี่
ของแม่มันไว้ไป
ตัวละสิบบาทนะครับขายกัน
เราหาแม่มันพี่น้องเราไม่ได้หาลูกมันเราหาแม่แต่ลูกมันตัวนี้นิด
เดี๋ยวไปเลี้ยง เจอลูกก็เอาเอาไปกิน
เอานั้นแม่ตัวนึงนั่นนั่นลูกมันอ่าอ่าอ่าลูกใหญ่เลย
อ่ะลูกเจอแล้วเจอแล้วนี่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 เห็นไหมบอกแล้ว
นี่ไง นี่คือลูกมันครับ
น่ากินพอดีเลยครับนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มครับกลิ่นไก่หายใจไหมครับพี่น้อง ไก่หายใจครับ เลยแล้ว
ตายไหมนั่น
ได้ดีพี่เอาปล่อยของผมไปสองตัวเมื่อวาน
ไม่ตายนะ ปล่อยอะไร
นี่ตามที่
เหมือนหนอนเลยเนาะ
ลูกมันเต็มหมดนี่พี่ไหมรีบเกิน
วิธีการหานะพี่น้อง เราเดินมาเจอ ต้นสาคูขนาดใหญ่แบบนี้ ให้เราฟังก่อนพี่น้อง โอ้โหมีแน่นอนพี่น้อง